ถ้าหน้ามีลักษณะเป็นเดี๋ยวแดงเดี๋ยวหายเนี่ยมันจะเป็น เอ่อส่วนมากเดี๋ยวคือความร้อนไงความร้อน
ความร้อนในร่างกาย
อ่าความร้อนในร่างกายสูงเนาะ อย่างสมมุติว่าเราไปทานอาหารรสจัดนะคะหรือว่าอยู่ในที่ร้อนเงี้ยค่ะร่างกายมันจะเสียสมดุลถ้าปกติร่างกายของเรามันจะอยู่ที่อุณหภูมิสามสิบหกองศานะคะสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสุริวัลนะคะไปอยู่ที่แดดจัดเนาะกินอาหารเผ็ดร้อนกินอาหารหวานเงี้ยค่ะร่างกายมันจะเสียสมดุลนะคะขึ้นขึ้นลงลงคือเหมือนกับว่าร่างกายของคนเราอะค่ะมันสามารถปรับเป็นร้อนได้เป็นอุณหภูมิสมดุลได้แล้วก็เย็นได้ก็คือสลับไปสลับมาดังนั้นก็คือให้เรารักษาสมดุลของตัวเองให้มันอยู่เป็นกลางดีที่สุดก็คือถ้าร้อนเขาก็ก็แค่กินน้ำให้เยอะๆหรือว่าต้องเปลี่ยนอาหารเป็นฤทธิ์เย็นนะคะฤทธิ์เย็นก็คือพวกใบเตยใบย่านางใบลังจืด เสริมๆเข้าไปนิดนึงนะคะ